วันนี้เราว่างนะครับ วันนี้เราก็มาทำคลิปกันในสวนในหมู่บ้านนะครับผมวันนี้
นี่คือคลิปเหรอ
ใช่ครับผมวันนี้ มีแขกรับเชิญมาหนึ่งคนนะครับวันนี้เป็นน้องปาย
อันนี้มัน
น้องปายบ๊ายบายกล้องหน่อยลูก เอาก่อนแน่นๆก่อนแน่นๆ เดี๋ยวบ๊ายบายเดี๋ยวจะตกลงมา โอ้โห นี่ครับเรามีพี่เลี้ยง
หนูไม่ได้เป็นคนเลี้ยง นั่งกันเต็มหมดแล้ว ชอนก็อยู่นู้น
เดี๋ยวจะมีกลุ่มหนึ่งนะครับอยู่ทางด้านโน้น ทางปลาย เอาแกวงเลย เดี๋ยวเราจะไปดูอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผม
คุณไปละ จะติดคนที่เล่น
อันนี้เราก็มาดูแข่งเป่าลูกโป่งนะพี่พัตเตอร์ครับเป่าลูกโป่ง จริงๆก็เป็นลูกโป่งน้ำนะครับ แต่เรามาเป่าเล่นกันนี่อันนี้
จริงๆมันต้องใส่น้ำ
ใส่น้ำมีพี่พัตเตอร์มีพี่การ์ดมีน้องปุณนะครับ ฝั่งนู้นเป็น น้องอาช่าน้องปาย
เสียงคนขูดถุงอันนั้นอะ
พี่ชาแบบเป่าลูกใหญ่มากครับผม
นี่ครับผมใหญ่กว่า
ให้ดูพี่พัตเตอร์ โหใหญ่เบ้อเร่อเลย นายของอินชอนใหญ่เปล่า ให้ดู
แจกไปแล้ว ใหญ่กว่าเปาพออีก
น้องปุน
ว้ายอิน
เดี๋ยวชนกันพอแล้วพอแล้วพอพอพอ อ๋อเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
แต่ถ้าพี่ตกขึ้นมานะ ถ้าพี่ชอบเอง
โอเค
ปัง
โอ๊ยใหญ่ได้แค่นี้เสียว